โอ้โห เปื่อยเลย คักอีหลีมื้อนี้
โอ้ยไปเอื้อนจังใด
เปื่อยอีหลีโอ้
โอ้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 
ค่อยๆแม่โอ้
โอ้
มันนุ่มนะแม่เนาะ
นุ่มแล้วโอ้มันเปียเนาะเปียดีไหม
มันละลายแล้ว มันเปื่อยแล้วโอ้โหนี่ครับเมนูครับพี่น้อง
ไหนบ่
สวัสดีครับพี่น้องเมงใจ12ศอกอีสานดีมื้อนี้ต้ม ขาหมูแล้วแต่เพิ่นเฮ็ดเมนูหยังเนาะได้ขาหมูมาฝากอีแม่คือเก่านะครับไงกรุ๊ปแล้วมันแม่รุ่นจัดแล้วมื้อนี้ก็แม่เขียวอีกแล้วแม่งหมอเฮาแม่เตรียมน้ำหนูแม่มาดิ
เติมน้ำแล้วเดี๋ยวใส่เครื่องบัด
โอ้ ใส่เครื่องเตาถ่านเฮาคือเก่าเนาะแม่เนาะ ถูกแล้วหั่นตะไคร้ตัวนี้บาดนี้หั่นตะไคร้พร้อมแล้วก็ใส่ลงไป เอา ใส่หลายๆตะไคร้เนาะแม่
ใส่หลายมันจังหอม
มันจะหอมเนาะโอ้แก่ข้าวเขาทาแล้ว
แก่ข้าว
ลงแล้วบาดนี้โอ้ยลงหม้อแล้วเอา ข่าตะไคร้ขาดบ่ได้ หอม ผักชีนะหอมแดงพร้อมกระเทียมเนาะโอ้เอามื้อนี้ต้มขาหมู แม่งนี่ครับขาหมูนี่มาฝากคุณแม่แม่ที่จังแม่เขียวเฮามื้อนี้คือเก่า
ต้มยำต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำขาหมู
โอ้ต้มไปก่อน
ต้มซะก่อน
โอ้ขาใหญ่ๆเนาะพี่น้องมื้อนี้เอามาฝากอีแม่คือเก่ากินน้ำอีแม่กินยังก็แซ่บครับอยู่บ้านเฮา
ต้มยำ ต้มยำ
เนาะต้มสิต้มไว้เนาะ
ขาหมูนี่ล่ะต้มเปียๆมันยังแซ่บ
เออแล้วแต่เฮ็ดจังกินเนาะแม่เนาะ ต้มไปก่อน
ต้มไปก่อน
ทางคนก็ลวกจุก็มี เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องบัดนี้โอ้ย ข้างนี้เตาถ่านนี่แม่นี่เตาฟืนนี่แหละของแท้พี่น้องมื้อนี้ ต้มแบบนี้ก็รส เอา กินหอมเครื่องตะไคร้ไปนะเปิดเบิ่งกันนะ ว้า เริ่มเดือดแล้วพี่น้องบัดนี้ เขาทาแล้วเดือดแล้ว เอาขาหมูใส่ได้บัดนี้แม่
เออ
พร้อมแล้ววะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอ้ยขาใหญ่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ
พร้อมแล้ววันนี้ใส่หม้อเด้หม้อเดือดหม้อเดือดแล้ว
พร้อมแล้วใส่หม้อเลยวิ่งต้มเป็นหม้อเลยเอา
หม้อเดือดแล้วใส่หม้อได้บัด
เดือดแล้ววิ่งครับต้มขาหมูมื้อนี้ลงเป็นหม้อเลยแม่งอได้บ่ได้แม่
เอาสิป้อมลงได้บ่ล่ะเนาะบัดนี้
ป๊อดหม้อใหญ่แม่
ต้มหมดขาเลย
ใหญ่โพดโอ้โห เอาค่อยๆยัดลงเนาะ
อ๋อโอเคโอเคซ้ำนี่
ครับ เอา
ปิดไว้
พี่ไปก่อนบัดนี้
ให้มันเดือดก่อน
กดเลยพี่น้องบัดนี้แม่งขาหมูมื้อนี้ ต้มขาหมูซุยแม่ กดแล้ว เดือดบุกๆเลย หอมแล้วหอมเครื่องตะไคร้เนาะป๊อดโถ ของแท้พี่น้องมื้อนี้ เอา เมนูง่ายๆอีสานบ้านเฮามื้อนี้ก็ได้ขาหมูมาก็ต้มซุยแม่กินนี่แหละ ครับ อีแม่สับแล้ว คือต้องสับก่อนมาสั่นเพิ่นว่า
สับจักหน่อยนะ
เออสับจังหน่อย ขาใหญ่เนาะแม่เนาะ
โอ้
โอ้
เยี่ยมเลยว่ะ
สับก่อน จังใส่ต้มบัดนี้ โอ้
มามาเลยโอ้ยบาดนี้ต้มเปียๆมาเร็วๆมาใส่
เอา ลงบัดนี้เอง
ปึ๊บนี่ล่ะสุดยอดเลยบัดนี้
โอ้ต้มไปแล้วแม่เนาะ
ต้มเลยบัดนี้
อูสาดแล้วอีแม่ต้มขาหมูมื้อนี้เอา มาเมืองนำกันดูมันเป็นจังได เอ้แม่ ตุนแต่ด่วนเลยฝนตกสองเที่ยแล้ว
ว้าถูกเปีย
โอ้ ย
สุดยอดเลยว่ะ
นี่ครับพี่น้อง โอ้ของแท้มื้อนี้
ไปเบิ่งกันนะว้าถูกเปียดี
เอ้แม่ไปเลย เปียดีบ่โอ้ยเขาทานแล้วแม่สุดยอดเลย
เปียดี เอาข้าวแล้วบัด มันก็สิปรุงกินทันได้บัด
เออ
โอ้ยผู้ใดนอนนี่ตำน้ำจิ้มแซ่บ
โอ้ยสุดยอดอีหลี มันเปื่อยบ่แม่ โอ้เปื่อยอีหลีว่ะ
เปียดีเนาะ
โอ้ยหลุดออกเลย
คิดเบิ่งโลดว่ามันเบิดขาเนาะยังเปียปานนี้เนาะแม่น
หลุดออกเลยเนาะโอ้โห เอ้งครับ
โอ้ยปะโทปะโทตักได้บ่ล่ะ
ขาหมูไหม พี่น้องโอ้โหขาหมูครับตุ๋นสดๆเลยมื้อนี้
ปะโทปะโท ปาด
โอ้โห
ๆเจ้าบ่มาข่อยก็บ่กล้าไปเอิ้นแหม
เปื่อยเลย คักอีหลีมื้อนี้
โอ้ยไปเอื้อนจังใด
เปื่อยอีหลีโอ้
โอ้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 
ค่อยแม่โอ้
โอ้
อยู่มาหับ
มันนุ่มนะแม่เนาะ
นุ่มเลยโอ้มันเปียเนาะเปียดีไหม
มันละลายแล้ว มันเปื่อยแล้วโอ้โหนี่ครับเมนูครับพี่น้อง
ไหนบ่ พอแล้วหมดแล้ว
ขาหมูมันเปื่อยแล้วเนาะเหมือนแล้วบ่
เด้อ หมดแล้ว
เป็นได้มื้อนี้สิโอ้คักเลยบ่
เป็นตาแซ่บคักบ่
คักบ่โอ
แซ่บ้แซ่บ
คักพี่น้องนี่ของแท้ครับ
เปียดีบักคักเลยล่อนออกหมดเลยนี่
โอ้มันเปื่อยเนาะมันร่อนเนาะแม่
เปียดีบักคักเดี๋ยว้จะเอาไปซอยเด้อบัดนี้
โอ ยเฮ็ดได้กันได้ตัวเอาไป
เอาไปซอยกัน
โอ้นะครับแม่เขียวบาดนี่โอ้ หั่นแล้วพี่น้องบาดนี่ ข้าเขียงเลยซอยเลยบ่แม่
ขอโทษเปียดี
เปียเดียนบ่
แม่น
ครับว้
เปียดี
เมนูขาหมูมื้อนี้
เฮาหั่นแล้วเฮา ไป
เขาต้มเนาะ
ปรุงใหม่แม่น
โอ้แล้วแต่
เฮาไปใส่น้ำเฮ็ดเป็นยำเลยก็ได้ เฮ็ดต้มยำเลยบ่ต้มยำแม่นอยากจุเลยก็ได้
อยากย่ำก็ได้อยากต้มยำอยากซอยจุก็ได้
แม่น
ตามน้ำจิ้มคือแม่รุ่นนั่นน้ำจิ้มเขารุ่นก็
จุเลยก็ได้
ซอยกันเลยกินแบบนี้เลยเนาะ
คันอยากซดน้ำก็เอาไปยำ
ครับ ว่าหอมตัวเนาะต้มด่วนๆไหม ขาหมูเป็นขาเนาะพี่น้องมื้อนี้ คักอีหลี แม่จัดอีกแล้วสองคน แม่เขียวมรุ่นทานโทษจัดอีกแล้วพี่น้องเมนูที่เด็ดอีกแล้วเต็มเคียงอัญญะเลย อ๋อถูกแม่โอ้หิวซิบคำเดียว
ซิมมึงแน่แซ่บบ่
ซิบโอ้ฮ้อนแท้ โอ้ ฮ้อน
ใหม่ๆสดๆเนาะ
สดๆเนาะ ฮ้อนๆเลยพี่น้องโอ้โห
เป็นจั่งใด
หวาน
หวานเหรอ
เนื้อนุ่มเลย สุดยอด ครับโอ้ย
เอาไป
ข้างอีหลีไปรุ่นมาดิ
เดี๋ยวเอาจะค้ำไปเด้อ
เอาจะข้ามมาสั่น <laughs> ซอยกวน
อดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยแซ่บ
เฮ็ดแก้วไปกวน
ฮ้อนก็ฮ้อน
เอา โอ้
ฮ้อนก็เอาจะค้ำ
คักอีหลี เนื้อนุ่มๆเนาะ เนื้อหมูนุ่มๆไหม แต่จ่ายเอาเลยบ่นี่โอ้ย
สุดยอดเลยว่ะ
เนื้อหมูเนาะมื้อนี้ ขาหมู
หอมมาสั่นมาแม่
หอมบ่ยาย
เด้อ
โอ้ยหักโพด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ขออนุญาตชิมเลยพี่น้องเด้อ ชิมขออนุญาตชิมเนื้อหมูอันมื้อนี้ เนื้อหมู ตุ๋นขาหมูเนาะขาหมูแบบขาหมูบ้านเฮาล่ะเอามาตุ๋นเอามา
ต้มขาหมู ต้มขาหมู
ต้มขาหมูเนาะมื้อนี้ ขออนุญาตชิมเนื้อมัน
เขา
ว่าต้มโดนเติบแล้วประมาณ 3-4 โมง
สิจุก็ได้ต้มเปียๆ
แม่นครับ
เยอะแล้ว
แจ่วก็มีอยู่
ต้มเปียๆ
มีแจ่วจิ้มจักหน่อย เดี๋ยวครับพี่น้อง
นี่เดี๋ยวปรุงเจียวกัน ยังบัดนี้
เป็นถาดนี่พี่น้องมื้อนี้คุณแม่ช่วยแล้วโอ้โห เดี๋ยวพี่น้อง
อันอยากสดน้ำเอาไปใส่หม้อ
เห็นบ่น้อเนาะ
ปรุงเครื่องยำเด้
ต้มยำ
นี่พี่น้องจ๋าๆเลยดิ
บ่สด
ปรุงเครื่องยำเลยกัน
นี่ โอ้
ต้องสดแซ่
อยากสดน้ำ
เห็นบ่น้อ
บแล้ว
เดี๋ยว
นี่ครับ
บ่ต้องสดหรอกแซ่บแล้ว
ขาหมู
แซ่บหรือบ่
สุดยอดเลยโอ้มันนัว
มันก็แซ่บไหม
แซ่บ
มันนัวมันนัวเลยไหม
มันนัว
เนาะแล้วก็มันก็มีน้ำจิ้มมันก็แซ่บคือเก่า
ใส่กับน้ำจิ้มมันก็แซ่บ
คัก
เอาใส่จานนี่
ขาหมูสดๆเนาะ
น้ำอยู่ในเฮียน
ต้มจนเปื่อยเนาะใส่เวลาประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงเนาะแม่มื้อนี้
โอ้
โอ้โหผมว่ามันหลายเติบว่ะ
ต้มบักโดนคัก
เออต้มโดนคักเนาะมื้อนี้แม่เนาะโอ้ยแม่รุ่นเฮากับแม่เขียวเฮา
ต้มโดนๆให้มันเปียผุน
โอ
ขนาด
มันจัง้
ร่อนออกจากฮอดกระดูกพุ่นไหนมา
พุ่น จังแซ่บ
บ่ โอ้จะหลุดจากกระดูก
พูดอ่ะ
อันนี้เขา
เลย
รู้จากกระดูก
จังเอิ้นว่าต้มขา
โอ
พุ่นเบิ่งแล้วพุ่น้
หมูนี่
ยคุณอ่ะ
พุ่น
คุณอ่ะ
อ้วน
นี่ครับ
บ่ต้องเฮ็ดดอกพะโล้
เนื้อ
สุดยอดเลยพุ่นเอา
ครับโอ้ เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดแต่ว่าเฮามื้อนี้ต้มโดนแล้ว ก็คือเพิ่นอยากต้มพะโล้ก็ต้มไป
แม่น
ซอยจุก็ได้
แม่น
จุกินกันง่ายๆเลย
อยากเอาไปใส่เย็ดต้มยำก็ไป
แม่นต้มยำก็ได้โอ้
หม้อยัง
น้ำ
ย
ปรุงเคียงได้อีกน้ำนัวยังมี
คักโคตรพี่น้อง
เอาเสือหลากินยังวัน
ก็กินน้ำกันนี่ละ
สุดยอด เมนูมื้อนี้ครับพี่น้องคักอีหลี ขาหมูเด้อนี่เป็นขาสดๆเลย
ขายหมูเลยนี่
โอ้โห ครับพี่น้อง <laughs> บ่อยากพอโคตรเนาะ แซ่บไปนี่เว้ยของท่าเว้ย จิ้มหมูครับแจ่วเนาะ คัก
เนื้อนุ่มแซ่บอยู่
แซ่บบ่แม่
นุ่มดี
คัก
ยำง่ายไหมยำได้
ยำง่าย เป็นถาดเนาะแม่เนาะมื้อนี้ก็ได้
เป็นถาดเลย
ตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เป็นถาดเลย
ขออนุญาตให้มึงเนาะ นี่ครับขาหมูเป็นถาดพี่น้องมื้อนี้ กินแบบบางซี่กันเลยก็มาแล้วครับบาดนี้ยายมาแล้วบาดนี้
เดี๋ยวมีใหญ่
โอ้ย ไปยายขึ้นไปนั่งขาหมูดู แซ่บๆนัวๆด้วย
วงเขาแม่
ป๊าดถูก
มันทำไมแม่ไปนั่งข้างในถึงไหม
แม่ก็ยำง่ายเพราะว่า
แม่ขึ้นมาต้องมา
นั่งรถ
ไปตักให้ไหม
ให้คุณยายเนาะซิมมื้อนี้
เอามาขามมาใส่ก็ถิ่มลง
นี่แม่เอาค่อย
โอ้ขาหมูต้ม
เดี๋ยวพ่อมา
ๆหนังมันแม่เอา
ตุนๆให้
หนัง
ผู้เฒ่ากินได้เด้อ
มันค่อย
สมมุติผู้ใดเฮ็ดให้พ่อให้แม่กินให้ตาให้ยายกินก็แซ่บมันต้มโดนเนาะยายเนาะเป็นไดยำได้บ่
มัน เปื่อยแล้ว
โอ้ยยำง่าย
ที่เสียบแบบ
เอากล้องไหมเพื่อ
<laughs> ป๊าดเขาทาว่าซั่นยายว่า
ยำง่ายมันนุ่ม
เอาลูกเลย
มันนุ่มบ่ยาย
เพื่อไม่ใช่ยังลูก
แซ่บแซ่บ
เนื้อหมูเนี่ย
แซ่บ
นุ่มบ่
นุ่มดี
โอ้ยปิวอยู่นี่
เปื่อยดีบ่แม่
เปีย
ยายดีว่าซั่นผู้เฒ่าว่า คุณยายเฮาย่าเฒ่าย่าเฒ่ายายเฒ่าเป็นใจเนาะโอ้ย จิ้มไปรถเอา
80กว่าแล้วเด้นี่ใกล้สิ 90แล้ว
80กว่า
นี่แม่ล่ะ
นี่ครับพี่น้องโอ้โหสดๆเลย ของแท้ตุนแล้วเรียบร้อยนี่ นี่
จำเดี๋ยวมันไปว่าไง
คักโพดสุดยอดอีหลี คือพ่อ แห่นยัง
เห็นดูงู
โอ้มันเปื่อยคักโพดนั่นบ่นี่ครับพ่อเบรกโอ้พ่อเบรกแห่นเลย โอ้ย
มันเปียมัน
ไก่หัวโอ้แซ่บบ่พ่อเขาท่าตัวนี้
แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บครับแซ่บครับ
เขาบ่ต้องไปต้มยำมันยากดอก
อืม
บ่
ต้มสุกๆแล้วใส่โลด
จุเลยก็แล้วอืม
ที่แรกไปต้มยำมื้อนี้เปลี่ยนเลย เอาไปรุ่นมาแล้วไปรุ่นมาแล้วบัดนี้โอ้ไปรุ่นอดบ่ได้คือกันครับพี่น้อง
รสบ่ได้แล้วเนาะ
ซิมก่อนว่าซั่น
มันแซ่บบ่เนาะ
เอง
อันนี้กินบ่คือหมู่เด้อ
คักโพด อ้าโถ่ไปได้แม่
ไปผู้ใดตำน้ำจิ้มคือแซ่บอะ
เปรี้ยวหวานบ่แม่ ของแท้เลยครับ
แซ่บ
ว่าทั่ว เอาแค่เลยบ่แม่
ของเสือ
โอ้ยแน่นอนดีว่าเขาเป็นรุ่นเท่าโอ้สุดยอดคำใหญ่มันแซ่บเลย
ปม
เพื่อกินยำมันบ่แซ่บ
เออคักโพดตัวพี่น้องมื้อนี้นี่ครับเมนูมื้อนี้ ต้มขาหมูว่าสิต้มยำบ่ได้ต้มดอกลวกจิ้มเลย
บ่ได้
ซัดกันแล้วมื้อนี้
บ่ได้ย่ำดอก
ซอยจูกันไปรด
เห็นมันเปียแล้วก็แซ่บแห้ง
เปื่อยแล้วก็
กินเลยแล้ว
เนื้อมันไหม คือมันสุกหมดแล้วพี่น้อง
เว้น เว้นนี่ยาเผ็ดยาแล่นหัวสักลูกชายปิดคลิปแล้วยาแม่หัวสักมาเลยมาแม่
คักอีหลีพี่น้องมื้อนี้
มาเอากระปุก
ไม่ครับครับครับ แซ่บครับ
เมนูหยังบ่พ่อมื้อนี้
ต้มขาหมู
ต้มขาหมูเปื่อยเบิดทอดกระดูกแม่งพี่น้อง
อืม อืม
เปื่อยหมดบ่ได้ต้มยำได้มื้อนี้
คักอีหลีโอ้สุดยอดมื้อนี้คักอีหลีแซ่บคือเก่า
แต่เห็นมันนุ่มอ่ะ
มันแซ่บ
แม่งแซ่บคือเก่าไปรุ่นว่า
เปื่อยนุ่ม
ยายเฒ่าก็แซ่บ รับตาแล้วก็กิน
ไม่เรารับแต่กิน
มันนุ่ม
รับตากินนัวบ่
มันนุ่มมันเปียมันกินง่าย
ยาย
มันนัว
นี่ครับเมนูมื้อนี้
เมื่อกี้เนื้องัวเว้ย
แม่งมันตุนด่วนเนาะ
แม่น
ครับ
มันเลย
โอ้คักอีหลีแซ่บอีหลีมื้อนี้ฝากกดติดตามช่อง
นุ่ม
YouTube พิมพ์12ศอกอีสานดีนะพี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่เมนูคุณแม่เขียวนะครับแม่เขียวทานโทษครับแม่รุ่นเนาะ แม่รุ่นทานโทษนี่สิมีเมนูยังมาให้พี่น้องเมืองอีกรอบหน้าค่อยว่ากันเนาะครับสวัสดีคร
จ้า บ๊ายบาย สวัสดีคัรับ
บ